เกิล ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเจนสมาร์ททีวีเช่นเคยนะ มาละผมก็จะแจก skin ของ Sans ผมบอกว่าแจก skin ของ Sans นะครับ ถ้าอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ เขียนว่าเออจะไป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  skin ไหมครับผมจะอ๋อลองเขียนว่า skin ไหมครับนะครับ นะฮะมันจะมีเปล่า นี่ครับ ถ้าโหลดอันนี้เสร็จแล้ว ก็จะ โหลดอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมกดเปิด เข้ามันไปนะ แต่ skin Sans จะหาในนี้มันไม่ได้นะ ก็เขียนไปซะ ดูให้ผมให้ดีๆ SANS กดเข้าไป นี่ Sans กดตรงนี้มันก็จะให้เราเป็น skin Sans นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ sub แล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆนะครับ เดี๋ยว ตอนเปิดเทอมผมจะแจก skin ของทั้งหมดที่ผมรู้จักนะครับพิกชาทุกอย่างเลยครับ แค่นี้นะครับ